ที่อยู่ห้องแม่ก็ตามมามาอยู่ห้องพ่อก็ตามมาแม่ตากผ้าครับ แม่ตากผ้านะครับ น้องบัดดี้ น้องบัดดี้ทักทายหน่อย น้องบัดดี้สวัสดีเอามือมาเอามือมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลัวตกมั้งอ่ะอยู่ตรงเนี้ย สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับ ไม่กล้าให้มือกลัวตก โอเค แม่ขอโทษ อายุยตอนนี้น้องวัดดี้อยู่ห้องนี้นะคะ อยู่ห้องตาเราไปทางนู้นเป็นห้องพี่จอร์ดนะคะ อุ้ยอุ้ยมองหาอะไรอ่ะ บ้านสาววลินก็ไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ พอได้อยู่อาศัยค่ะ สาววลินซักผ้าค่ะ สาววลินซักผ้าค่ะ อาจบุยอ่ะ อาจบุยอาจบุยจะบุยทักทายหน่อย ทักทายหน่อยมองเครื่องบิน เอ้ามอง เอ้า เอามองหาอะไรอ่ะ ฮะ มองหาอะไรมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาในบ้านไหม ฮีโร่นะคะ ฮีโร่นะคะ ฮีโร่ประจำบ้านค่ะ ว้าว ว้าว